สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้ามื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงปลาตะเพียนหางแดงกับปลากดใส่ใบกะเพราหอมๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้ก็สิมีปลาตะเพียนหางแดงปลากด คะนอหมูสองก้อน บักขามเปียก ใบกะเพรา ใบบักกูด ใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์ผักชี ต้นหอม ข่า ตะไคร้ บักพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ผงชูรส แล้วก็เกลือเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาทุบ แล้วก็หั่นเตรียมไว้ ตะไคร้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่สี่ต้นน้อยๆ แล้วก็ตามด้วยข่า ข่าที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นข่าเหลือง ตามด้วยหอมแดง หอมแดงที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดห้าหัวคือเก่า เสร็จแล้วเราก็สิมาหั่นใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์เตรียมไว้ แล้วก็ตามด้วยผักชี แล้วก็ต้นหอม หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาบักพริกแห้ง กระเทียม แล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อยนึงใส่ลงไปในครก เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก ตอนนี้เองวัตถุดิบของแม่อันดาก็เตรียมพร้อมเสร็จสรรพทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะจ้า ต่อไปเฮาก็สิไปแกงกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอาหม้อใส่น้ำขึ้นข้างไฟ ใส่คะน้อหมูลงไปสองก้อน ตามด้วยบักขามเปียก แล้วก็ข่า ข่าที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นข่าแก่ เป็นข่าเหลืองนะจ้า แล้วก็ตามด้วยตะไคร้กับใบบักกูด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่หอมแดงที่เราหั่นไว้ใส่ลงไป หอมแดงมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดห้าหัวคือเก่าเนาะค่ะ ตามด้วยบักพริกแห้งกับกระเทียมที่เราตำไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็สิปิดฝาทิ้งไว้ท่าให้น้ำแกงของเราเดือด ตอนนี้เองน้ำแกงของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ปลาตะเพียนหางแดงกับปลากดลงไป ปลามื้อนี้แม่อันดาก็ได้มาจากบ้านยาเนาะค่ะ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิปิดฝาทิ้งไว้ท่าให้แกงของเราสุก ตอนนี้เองแกงของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรา ต้นหอม ผักชี แล้วก็ใบยี่หร่าหรือว่าหอมเปรย์ที่เราหั่นไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็สิซิมรสเบิ่งคันแม่นว่าพอดีแล้วเราก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ มื้อนี้แม่อันดามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการเฮ็ดแกงปลาบ่ให้คาว ก็คือว่าเราต้องใส่ปลาในตอนที่น้ำแกงของเราเดือดแล้ว คันแม่นว่าน้ำบ่ทันเดือดแล้วเราใส่ปลาลงไป ก็จะทำให้ปลาของเราคาว เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าคนดุหลายเด้อพี่น้องเด้อคันแม่นว่าเราคนดุหลายปลาของเราก็สิเละ มันก็สิบ่เป็นตาแซ่บ เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ